ตื่นเช้ามาก็เย็บผ้าเย็บแพร ตื่นเช้ามาก็เข้าจักรโลดถ้ามีงาน นี่ล่ะ ถ้าบ่ได้ไปนาไร่นาก็เย็บผ้า ถ้ามีงานก็บ่ได้ไป ตื่นเช้ามาก็นั่งจักรคือเพิ่นว่า มีงาน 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 งานเสร็จแล้วก็เข้าไปซื้ออะไหล่ในเมืองหั้นตั่ว นี่ล่ะ อาชีพหากินหาอยาก โอ้ย ตายเบิด